อันโกกิคุงนะจ้าอาบน้ำเพิ่งแล้ว ก็หาวหาวใส่หมู่นี่หมู่เพิ่นจ้าหมู่เพิ่น <laughs> แม่เพิ่นโทรมาบอกว่า มันอยู่ที่กันเกินไป มันใหญ่ยากให้ลกออกนำให้
Stars, I'm a fool for your love.
โกกิคุงก็อาบน้ำเราก็แล้วเนาะจ้าก็หาวดองดอง หาวดองดองใส่หมู่เพิ่นตัวนี้หมู่ <laughs> เพื่อนเหรอลูกอ๋อ มีเพื่อนสองตัวเลย บ่ได้ไปไสดอกจ้า ตื่นขึ้น รอบ ตื่นรอบแรกก็ประมาณ เที่ยงเนาะจ้ารอบที่สองก็4 โมง ไปอาบน้ำกับแม่ ไปอาบน้ำเย็นสบาย บักหล่ากำลังอยากเว้าบ่ เตี้ย มองหน้าครับมองหน้า โกกิคุงก็ได้3 เดือน 26 มื้อนี้เนาะจ้ะ พุ่นน่ะตีนเพิ่น <laughs> ค้างอึมๆยามแม่ถ่ายคลิปเนี่ย คุยกับเพื่อน คุยกับเพื่อน แลบแต่ลิ้นเนาะจ้า เป็นหยังจั่งมักแลบลิ้นก็บ่รู้ แม่แฮ่งคิดในใจอยู่คิดเล่นๆดอก ลูก ย้านลูกเอ๋อลูกหยังพู้นเดะ <laughs> คิดไปทั่วทีป พู้นน่ะ
คุณน่ะ
แม่ก็ยังย้านลูกบ่เต็มบาตร <laughs> เว้าบาปลูกเนาะแม่ก็ได้ เต็มอยู่ดอกจ้าบ่เพิ่นก็สิแลบตามวัยนั่นแหละเล่นน้ำลายอยากเล่นน้ำลายช่วง ลมเย็นจ้าลมวีวีอยู่ค่ำมา หวี ดูหน้าชัดๆ แลบลิ้นนะแลบลิ้นตลอด พู้นน่ะเพิ่นเล่นน้ำลาย ความเล่นน้ำลาย เล่นน้ำลายอีกแล้ว แม่ไปเข้าห้องน้ำคราวเดียวออกมา หลับละ จ้ะ ก็สิมาแบ่งเอาผักบุ้งออกเนาะ มันต้นมันงามโพด มันถี่กันเนาะจ้ะ แม่เพิ่นโทรมาบอกว่า มันอยู่ถี่กันเกินไป มันใหญ่ยาก ให้หลกออกนำ ให้ดึงออกแหมจ้ะ จ้ะ ดึงออกไปผัดหรือว่าไปเฮ็ดกับข้าวประกอบอาหารได้เลย ก็แบ่งออกเนาะจ้ะ ก็ถือว่าใหญ่เร็วเนาะ 2 อาทิตย์ได้กินเลยจ้ะ ผักบุ้งนี่ ก็แม่โกกีก็ปลูก เพิ่งจะปลูกครั้งแรกที่มันงามปานนี้จ้ะ ที่กินได้พร้อมที่ได้กิน <laughs> บ่แม่นแค่กินได้ที่ได้กิน เพราะว่าปกติก็ปลูกหยังบ่เคยได้งามจ้ะ จ้ะ ก็ถือว่าต้นก็พอดีละจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดให้พ่อโกกีกิน เพิ่นมักจ้ะ เหตุผลที่ปลูกก็คือ เอาไว้ถ้าเฮ็ดไอ้เนื้อย่างพร้อมจ้ะ แล้วก็พ่อโกกีเพิ่นมัก ผัดผักบุ้งไฟแดง เคยกินอยู่ไทยจ้ะ กินอยู่ไทยแล้วมันก็แซ่บว่าซั่น สั่งแต่เมนูนี้ยามไปไสก็ได้ แต่ว่าแม่โกกีก็สิลองผัดเบิ่งมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดออกมาแซ่บบ่ โอ้ ก็หลายเติบเด้อจ้ะ มันถี่กันเนาะ แม่ก็บ่รู้ แม่โกกีบ่รู้ หว่านหว่านหว่านใส่เลย คือแบบก็บ่รู้ว่ามันสิออกหลายปานนี้ แบบว่าหว่าน หว่านมั่วๆเลยอะจ้ะ ก็ทดลองเนาะ ทดลองว่ามันจะเกิดบ่ ก็ย้านแต่มันบ่เกิด แต่ว่ามันอันใดมันหม่องจุ่มที่มันถี่ จุ่มที่ถี่เกินไปเนาะ มันก็บ่ป่ง มันก็บ่ใหญ่ให้ เพราะว่ามันก็น่าจะแย่งสารอาหารกัน มันเบียดกัน มื้อนี้ก็สิมาเด็ดออกไปกินจักหน่อยก่อนว่าซั่น แม่ว่าเด็ดออกไปกินเทื่อละหน่อย ก็ถือว่างาม งามหลายอยู่ ก็พอแล้วเนาะจ้า เอาส่ำนี้ก่อน รอบหน้าจั่งมาเอาใหม่ แม่ก็สิเอามาล้างนะจ้า ล้างฮากมันออก แค่นี้ก็พอได้กินแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดกับข้าวมื้อแลง โกกิคุงนี่ก็มักมักดอกหาวดองๆ เบิ่งการ์ตูนแล้วก็เต้นไปนำ จ้า มื้อนี้แม่ก็สิมาผัดผักบุ้งเนาะจ้า ผักบุ้งไฟแดง กะเพิ่งจะเบิ่งจากยูทูบไปบางหันคือกันจ้า จะมาหัดเฮ็ดอีก มีแต่แนวหัดเฮ็ด มื้อนี้กะกินข้าวคนเดียวอีกแล้วเนาะจ้า พ่อบ้านเพิ่นก็มาค่ำจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยจ้า
น้ำมันก็ได้ที่แล้ว อันใส่บักพริกลงไปตอนใดก็บ่รู้เนาะจ้ะ แต่ว่าใส่กระเทียมลงไปก่อน งั้นอาจจะใส่บักพริกลงไปก็ได้ดอก อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรก แม่นบ่ล่ะ น่าจะบ่แม่นครั้งแรกดอก แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นจ้ะ เขาบอก เดือดแล้ว โอ้หอมหอม เสร็จแล้วทิ้งผักบุ้งลงไปเลยป่ะจ๊ะ เด็กจะสิถาม ผักบุ้งเฮาแล้วจ้ะ กะสิผัดเครื่องนึงไปถ่ายพ่อโกกิ ทำอะไรไปด้วยแล้วเนี่ย โอ๊ะไป โอ๊ะไป เหมือนพอดี ใส่ลงไปนิดเดียวพอมันสิเค็ม อันนี้ก็ซื้อมาจากไทยจ้ะ เอ้ยซื้อมาจาก อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านอาหารไทยจ้ะ ถั่วเน่า เดี๋ยวจะเค็ม เขาบอกว่าให้ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อตัดเค็ม ผัดๆจ้ะ มันคือไข่ให้มันทอดมันจะอยู่เร็วใส่ซอสลงไปนิดนึง ของไทยที่กันจ้ะ โอ้หอมแล้วหอมแล้ว เอาใส่ที่หลัง ได้ได้ได้แล้ว เสร็จแล้ว อาหารไทยในต่างแดน
จ้าผัดผักบุ้งก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นกับแกล้มที่ดีได้เลยจ้า แม่กุกกี้อยู่ผู้เดียวก็เหงาจ้า พ่อบ้านเพิ่นก็กลับค่ำทุกมื้อเนาะ กะเหตุผลที่พ่อบ้านกลับค่ำเนาะจ้าช่วงนี้ ก็ที่เว้าไปแล้วก็คืออาทิตย์หน้าเฮาวางแผนว่าจะไปฮอกไกโด เป็นวันหยุดยาวจ้าเพิ่นก็เลยต้อง เคลียร์งานเคลียร์ทุกอย่างจ้ะ ให้มันแล้ว เพราะว่า อาทิตย์หน้านี่แม่โกกิแล้วก็ครอบครัวสิไปเที่ยวหยุดยาวเลยจ้ะ ไปเป็นอาทิตย์เลยจ้ะ ก็สิไปฮอกไกโดจ้ะก็เลยต้อง วางแผนเรื่องงานไว้หลายอย่าง เพิ่นบอกว่า อดทนเด้อช่วงนี้ ก็เฮ็ดงานหนักจักหน่อยเพื่อวันหยุดของครอบครัวจ้ะ ก็ ถ้าวันหยุดเนาะจ้ะอยู่ญี่ปุ่นก็สิหยุดเฉพาะ เป็นบริษัทใหญ่ๆเขาหยุดแต่ว่าบริษัทของพ่อโกกิก็ บ่แม่นบริษัทใหญ่ก็บ่ได้หยุดงานจ้ะแต่ว่าเพิ่นหยุด เพิ่นเฮ็ดงานหนักก็จริงแต่ว่ายามหยุดนี่เพิ่นก็หยุดแต่ว่าให้ลูกน้องเฮ็ดงานต่อจ้ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ้า ฝาก เป็นกำลังใจให้แม่โกกิแล้วก็โกกิแหน่เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย